ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่เห็นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังไม่ใช่ raid นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะ <laughs> มีคนหลงเยอะมากนะครับ ที่แบบเฮ้ย raid ตัวละครหรือเปล่านะครับ รีบเปิดยันกันเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็หมด นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเตือนไว้ก่อนว่า อย่าเพิ่งเปิดนะครับ แชร์นะครับ กดแชร์1ครั้งจะได้ยัน1ใบนะครับ อย่าลืมมาแชร์กันด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาดูกัน ที่ของก่อนว่า กิจกรรมนะครับที่จะถึง นะครับ raid เนี้ยจะมาตอนไหน raid นี้จะมาวันพุธนะครับ วันพุธที่จะถึงนี้น่าจะประมาณ 23-24 นั่นแหละนะครับ หลังจากอัปเดตแล้วน่าจะประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ รอวันพุธไปนะครับ อันนี้คือเตรียมพร้อมนะครับ raid เพราะงั้นเนี่ย ก็อย่าเพิ่งรีบเปิดกันนะ อันนี้ผมเปิดเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นยันฟรีนะครับ โอเค หมดละนะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันว่าสำหรับวันแรกเป็นเนื้อเรื่องเฉยๆนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ วันพรุ่งนี้ถึงจะได้ลองทดสอบเล่นนะครับ โอเค แค่นั้นมาแจกยัน แล้วก็จบ แค่นั้นเอง <laughs> แค่นี้จริงๆทุกคน ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูของรางวัลก่อนว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้เหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็นการดู อันเนี้ย ไอเนี้ยนะครับ ครบจำนวน 15K ก็คือ 15,000 จะได้ของตามนี้นะฮะ อุ้ยตัวละครใหม่จะมาแล้ว
この世に生を受けた時から
อุ้ยเท่อะอยากได้ทุกคน
闇の申し
เปิดครบ 50 ใบจะได้ 5 ใบนะครับ คุ้มอยู่ อุ้ยเท่มากเลย นี่เป็นตัวที่ผมแบบ เฝ้าคอยว่าจะได้นะ ในตอนตั้งแต่ raid ของไทชะที่เข้ามาตอนแรกๆอ่ะ ผมนี่ บอกเลยไว้เลยว่า ขอให้ตัวละครตัวเนี้ยทำออกมาเป็นตัวละครเถอะ และสุดท้ายก็ทำออกมาจริงๆ ไม่น่าเชื่อนะครับ อุ้ยดีดีงามมากครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นบอท มีแต่คนบอกว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันเป็นบอทเป็นบอทเป็นบอทนะครับ เข้ามาเป็น NPC ในเนื้อเรื่อง กลายเป็นตัวละครจริงเฉยนะครับ แจ่มเลย อุ้ยอยากได้อะ raid นี้ผมต้องเต็มที่มีเท่าไหร่ผมจะจัดเหนียวให้หมดเลยนะครับ อย่าลืมเก็บของ เอาไว้เผื่อกันด้วยนะฮะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่จะมาเตือนเฉยๆนะครับ เผื่อมีใครหลง เข้ามาเปิดยันนะครับ มีทุก raid นะครับ มีคนมาบอกผมทุก raid เลย เพราะงั้นเนี่ย ผมเลยต้องมาเตือนไว้ก่อน นะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เดี๋ยววันพุธเจอกัน บ๊ายบาย